สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจกสูตรเมนูขายดีของทางร้านเราอีกเมนูหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเมนูมอคค่านั่นเองนะคะสำหรับแบบหนุ่มสาวท่านไหนที่ชอบกินอะไรเข้มๆนัวๆอยากกินโกโก้อยากกินกาแฟต้องมอคค่าแล้วไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าส่วนผสมมันมีอะไรบ้างนะคะ
ก่อนอื่นเลยเราต้องบดกาแฟอยู่ในระดับที่บดละเอียดนะคะ วันนี้เราจะใช้กาแฟโรบัสต้าแบรนด์ของเราเองนั่นก็คือแบรนด์ bondcoffee นะคะ บดละเอียดของเรานี่ก็คือประมาณเม็ดน้ำตาลทรายนะคะ เพื่อนๆ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่ 20 กรัมนะคะ แผ่นที่เราวางนี้คือเป็นแผ่นกรองกระจายน้ำนะคะ แล้วเราก็จะดึงกาแฟออกมาที่ 100 ml นะคะ ในระหว่างที่เราดึงกาแฟ พอเราดึงกาแฟเสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเตรียมโกโก้กันนะคะ
โกโก้เราใช้อยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่ครีมเทียมดรีมมี่สีฟ้า 1 ช้อนชาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เติมน้ำไปที่ 2 ออนซ์นะคะ แล้วก็ชงให้โกโก้กับครีมเทียมละลายนะคะ เสร็จแล้วเราใส่นมผสมไปที่ 1 ออนซ์ครึ่งนั่นก็คือ 45 ml นะคะ แล้วเราก็เอามาเทผสมกันเลยค่ะ กับกาแฟที่เราเตรียมไว้นะคะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ พอเราชงเสร็จแล้วเราก็มาเติมน้ำแข็งได้ตามปกติเลยค่ะ แต่เราจะมีการเพิ่มอรรถรสด้วยการทำฟองนมนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆนอกจากวิปครีมแล้วเนาะบางคนบางท่านที่แบบว่ากลัวอ้วน เราก็ใช้ฟองนมแทนได้นะคะ แล้วก็ทำท็อปปิ้งด้วยไซรัปต่างๆ ที่มันสอดคล้องกันกับเมนูที่เราจะดื่มนะคะ เราก็ทำเป็นลวดลายให้สวยงามเพื่อเพิ่มอรรถรสในการดื่มนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะว่าฟองน้องเนี่ยจะนุ่มหอมละมุนหรือเปล่า
เราอยากจะบอกว่าฟองนมหอมมากจ้ะเพื่อนหอมท็อปปิ้งที่เราโรยไปมากๆเลยจ้า